สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะมื้อนี้
สบายดีพี่น้องมาสู่คนนะจ้า
เฮิงแหละเนาะเฮาก็บ่ได้ถ่าย เฮาบ่ได้ลงคลิปกันเนาะ อุ๊ยอะ <laughs> สิบ่ได้เกิด
ขอโทษขออภัยด้วยสิ
<laughs> มื้อนี้ ก็โดนแล้วเนาะ อู้เกือบ 2-3 เดือนเนาะพี่น้องที่ว่าบ่ได้ลงคลิป มื้อนี้มื้อสันวันดี
วันนี้
น้องลี่ก็มาหา เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลเนาะพี่น้องไปแถวเขตนอก ไปแถวเซกองแล้วออกนอกเซกองไปอีกแล้วบ่มีสัญญาณ โทรศัพท์โทรญาอันโทรเบอร์โทรทั้งเบอร์เน็ตก็บ่มีขึ้นเนาะก็เลยบ่ได้ลงคลิปมา2เดือนปลาย3เดือน
บ่ค่อยมีสัญญาณ
มันบ่มีสัญญาณเนาะอยู่ไกลอยู่แต่ใต้พู้น มื้อนี้เราก็มากินตำกุ้งสดกันเนาะพี่น้อง มีกุ้งสดกับปลาหมึกเนาะพี่น้อง ผักเราค่ะมีผักสลัดกรอบเนาะแล้วก็ จักเขาเอิ้นว่าผักคอสผักคอสนะพี่น้องก็เลย เอิ้นตามเขาเจ้าเนาะแล้วก็มีผักบุ้งข้าวปุ้นกินกับเนาะ ถั่ว คันลกคันลนพี่น้อง
มาลงคลิปด้วยแล้วนี่เลยพี่น้อง
โดนแหละตื่นเต้นบ่ได้เห็นหน้า กล้องเฮิงเลยเนาะกฐินเนาะพี่น้อง ของแซ่บสตอลาวเนาะ
อืม
<laughs> ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ลืมบ่วง
ไปมาโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
พี่น้องเลย ประกอบเนาะประกอบ ยังไง
มาเด้อจ้า
ประกอบ น้ำเขาพี่น้อง มาซีมึงน้ำกันเด้อ
สอรี่ก็โดนแล้วบ่ได้มาคอยมาเล่นนำไอ้หนู บ่ค่อยมีเวลา
โดนๆจังเห็นหน้าซอรี่เทื่อหนึ่งเนาะเบิ่งเส้นกระปุ่นเฮา
กินให้พี่น้องแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อกินให้เผ็ดๆแบบจ้าแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง ต้องอนุญาตเขาใส่มือเด้อ FC
ไปเลยเนาะกุ้งเฮา กุ้งเฮา
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
กุ้งเด้งๆ เนาะพี่น้อง ตำกุ้งสดกับปลาหมึก
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยจาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่รวบรวบรวบ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหมึกกลิ้งเป็นโตๆ เนาะพี่น้องเนาะ โตน้อยๆ บ่โตบ่ใหญ่ กล้องมันคือบ่อยากโฟกัสเลย โอเค
บ่ค่อยจะมีเวลามาหาไอ้นก เพราะว่าไอ้นกเราไปเฮ็ดงานเวียกไกล
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลโพด ไปกับไปโดนพี่น้อง
แต่แบบบ่มีสัญญาณแล้วนะ
อยู่ตีนเขา อยู่ในป่าเนาะ สัญญาณก็บ่มี สิโทรหาแม่กับลูกก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่เราถามหาหลานชายแล้วเนาะพี่น้อง กินตำบักหุ่งพี่น้อง เออ กินตำบักหุ่งแม่ เอิ้นแม่ก็จะไปเอิ้นพี่น้อง จักหน่อยจักหน่อย
สิไปไฟเถื่อนมั่ง
เขียบหมู คือบ่อยากเห็นหน้าตาตำบักหุ่งมันเลยเนาะ เห็นอยู่เนาะ เห็นปึ้งฮะ มันคืนบ่ ตำกันนะ กินไม่ทันเลยกุ้งนะ กุ้งมันอยู่ลุ่มเบิด
ตำบักหุ่ง โอ้ย เด้อ เด้อ
เออ ตอนกุ้ง เต็งอยู่ลุ่มมันเนาะ ต้มสุกอยู่บ่เขาเรียก
หืม
แต่ก็ต้มสุกอยู่วะ
สุกทำแก้ว เมื่อคืน เผ็ดพี่น้องเอ้ย คิดว่าบ่เผ็ด
โอ้ย ว่ามันสิกรอบ มันบ่กรอบซั่นเลย
อ้าว บ่ได้
ข้อยไปปาถุงหมากกระถินไว้อยู่ไสวะ อยู่หลุมบ่
โอ้ย เดี๋ยวบักหมากกระถิน โอ้ย กุ้งเด้อจ้าพี่น้อง นี่ สาลีหักเห็นอยู่ลุ่มพุ้น
มันตำอันเส้นมันคือเตะเต็งเนาะพี่น้อง
กินได้บ่หัวมันนี่
ได้ หัวมันมันๆ เลยน่ะ
คืออะไร
มันได้อยู่อ่ะ เห็นกุ้งสดดีมื้อเช้า เคยซื้อเนาะพี่น้อง คิดอยากเลยนะ เพิ่งเอาไปกิน โดนๆ ทีสาวลี่ก็มาหลิ้นนำเทื่อหนึ่ง
แมงวันก็หลายๆ พี่น้อง ต
ำมันบ่อยากแดงไปเลยเนาะ
เนาะ เสียงเพลงพร้อม ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามเพิ่นให้เพิ่นฮอด
เบิ่งหัวกุ้ง
ผู้ใดคิดฮอดสาลี่คิดฮอดคิดถึงสาลี่ก็เข้ามาเบิ่งในช่อง สนุกที่มาแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง
หมกเล่นกันหน่อยน้อยๆ อ้ากุ้งอยู่หลุมพี่ได้เฮ้ยสอรี่ มือเด้อพี่น้อง
อืม
เขาเรียกกินอยู่หมองเลย
กินอยู่ส้มบะ
ว่าเลย หน่วยมันเป็นตาแซ่บก็เลยใส่
เด้อจ้า
ข่อยพอบ่มักกินหมักเล่นปานใดเลย ใส่ได้แต่ว่า บ่ค่อยกินเป็นแบบ จริงๆจังๆแบบ เป็นหน่วยเลยนี่นะหยำแบบกรุบๆกรุบๆอิหยังเลยนี่ ปลาหมึกอะไร อะไรตอนบักหุ่งเขา <laughs> คือว่าเขาก็ใส่หลายอยู่เนาะ
อืม
ใส่บ่วงก็คือบ่อยากอันนั้นปานใดเนาะ
บ่ส่ำมือ
เผ็ด หลีหลุมกุ้งตัวบักใหญ่สอรี่
แคมทางมีรถ เขาแต่งรถจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว
มันเค็ม
ลองบ่
กินแล้ว
นี่มันมีสองอัน ข้อยกินไปหลายอันแล้วนะ
กินเลย
มันๆ ได๋
สาลีกิน
แคบหมูบ่ได้เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง ซื้อ ร้านป้า เฮาก็ถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านพอดีหั้นนะ อยู่ในเดิ่นเฮือนพอดีเลย กินไปกินมาก็เผ็ดแล้วได้บัดนี้
ไหวอยู่บ่บัดนี้
ไหวอยู่ดอกบ่
ไหวอยู่บ่ เผ็ดอะ
โอ้ หมอเนาะ อยู่ใกล้ๆ ก็บ่ตั้ง สะออนผักเขาเนาะ โอ้ ข้าวปุ้นเฮาคือขายว่าอยากได้เนาะมื้อนี้เนาะ ขายบ่อยากออกเนาะ
แข็ง
แช่แข็งเนาะ หรือว่าต้มบ่ค่อยสุกบ่ ต้องต้มนุ่มกว่านี้บ่ หากมักแต่เส้นมันยาวนะ ยาวๆ น้อยๆ
นั่น
กุ้งเขายังหลายอยู่เด้อ
มันเลยข้าวปุ้นขายบ่ออกพี่น้อง
มันกุ้ง มันกุ้งที่เหี่ย มันคักเลย แซ่บเด้อ เบิดบ่เท่านี้ ยังบ่เบิดอยู่เด้อพี่น้อง มันหลาย
เดินเสือ
หมึกสายแปด เฮาคือมาคดของหลอกอยู่เนาะ <laughs> ลวกสุกกดโพดบ่จังนี่เหรอ กุ้ง กินกุ้งได้เท่านี้ บ่ไหวแล้ว <laughs> มันๆ เอิ้นลูกชายเขามากินนำกะ เพิ่นกินนำบ่ได้แล้วพี่น้อง เพิ่นแพ้กุ้ง ลูกชายข่อยลาวกินกุ้งบ่ได้ ลาวแพ้ ลาวกินได้แต่ปลาหมึก กุ้ง
บ่ไหว
น้อง สบายดี คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย